สวัสดีครับ มาพบกับครัวสมดแล้วครับ วันนี้เราจะทำเมนู ไก่อบสมุนไพรนะครับ นี่ครับไก่เรา ส่วนเครื่องเทศก็จะมีหลักๆก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเอาพริกไทยเม็ดมาตำก่อนนะครับ ตำเฉพาะพริกไทยก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราตำรวมกับตะไคร้กับใบมะกรูดเลยเดี๋ยวพริกไทยเม็ดเราไม่แหลกนะครับ มันไม่ละเอียดครับ พริกไทยละเอียดแล้วครับ พริก ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ตำครับ ใกล้ละเอียดแล้วนะครับ เครื่องเทศเรา ครับเครื่องเทศละเอียดแล้วครับ ตักขึ้นพักใส่จานครับ หลังจากนั้นครับ ไก่ ที่เราเตรียมไว้ครับ บั้งสักหน่อยครับ บั้งเพื่อว่าเราจะ ยัดพวกสมุนไพร นะครับลงไปในเนื้อใต้หนังนะครับให้มันหอม บั้งเสร็จแล้วครับ สมุนไพรใส่เลยครับ ทั่วๆเลย ตามด้วย เครื่องปรุงครับ เกลือครับ ผงปรุงรสครับ ผงนัวครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ ก็น้ำปลาครับ คั้นคั้นคั้นหมักหมักสักหน่อยนะครับ ให้เครื่องเทศเรา เข้าเนื้อไก่ เข้าหนังไก่ ขยี้ขยี้เข้าไป ครับ พอคั้นเครื่องเทศเครื่องปรุงเข้าเนื้อไก่แล้วครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ ครับหลังจากไก่เราหมักได้ที่แล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาอบกันนะครับ วันนี้ผมใช้หม้ออบนะครับหม้ออบไฟฟ้า ไว้กลางๆนิดนึง เหลือ เทลงไป ตั้งไฟครับ ทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ไก่อบสมุนไพรบายครัวสมด.ของเรา พร้อมน้ำจิ้มนะครับ น่าอร่อยไหมครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ